สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำนายก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะ สำหรับชาวธนูนะคะ เริ่มกันที่ชาวธนู ชาวธนูต้องบอกว่ามีเรื่องที่ทำให้น่าชื่นใจนะนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาเนี่ยคือมีดาวบุญนะคะ คือพระเกตมาอยู่ในเรือนชะตาคุณและ พระเกตย้ายมาอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอะไรบ้างที่จะดี เป็นลูกรักเทวดา อ่า มีเซนส์ลางสังหรณ์แรง ซึ่งเซนส์ลางสังหรณ์แรงเนี่ยนะ เอาไปใช้กับในเรื่องของการทำงานได้ดีนะ การคาดการณ์ล่วงหน้าในการทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คิดดีทำดีพูดดีนะ จะเกื้อหนุนนะคะ ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการงานผู้ใหญ่ผลักผลักดัน ผู้ใหญ่เนี่ยส่งเสริมให้เรามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เรียกได้ง่ายๆว่าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เป็นลูกรักผู้อุปถัมภ์ทั้งหลายนะคะ รวมถึงมีอังคารมาเล็งในเรือนชะตาคุณ ขยันแล้วก็รวยแน่นะคะ อังคารคือความแบบมุ่งมั่น ความขยันนะคะ กล้าแข็งขยันนี่ให้ทายอังคารนะคะ มาอยู่เล็งเรือนชะตาคุณ เพราะฉะนั้นยิ่งขยันยิ่งรวยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะนะคะ ถ้ายิ่งขยันยิ่งรวยนะ ขยันไม่เหมือนความใจร้อนนะ อย่าใจร้อนนะ เออ นะคะ ขยันเข้าไว้รวยแน่นอนนะคะ มีดาวดีๆมาทำให้ชื่นใจนะคะ ถือได้ว่าเบิกบุญสำเร็จ ต้องบอกว่าบุญที่ทำมา เรื่องดีๆที่ทำมา จะส่งเสริมคุณนะคะ ในช่วงนี้ รับพลังงานดีๆนะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ ใบแรกได้ไพ่แปดถ้วย นะคะ ใบแรกได้ไพ่แปดถ้วยงานน่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่า ในช่วงกลางเดือนเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางฉ่ำเลยนะ นะคะสองเหรียญนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของงาน นะคะ เปลี่ยนจากอีกจุดหนึ่งไปอยู่ในอีกจุดหนึ่งนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ในช่วงกลางเดือนเลยนะคะ และงานที่คุณจะทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำ นะคะ งานที่เกี่ยวกับออนไลน์ งานออนไลน์ปังมาก นะคะ งานที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารงานที่เกี่ยวกับ โลจิสติก การขนส่ง การเดินทางคล่องตัวชีพจรลงเท้า นะคะ ถือว่าดีเลยในเรื่องของงาน เพราะอะไร นอกจากไพ่เหล่านี้ยังมีไพ่ The Magician ขึ้นมาด้วย นะมีไพ่ The Magician ขึ้นมา เพราะฉะนั้นดีมาก ฉลาด เซนส์ดีจริงๆนะคะ ฉลาดเก่งเป็นผู้นำ คุณจะได้รับมอบหมาย ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะ คุณจะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในเรื่องของการทำงาน เรียกได้ง่ายๆว่ายืนหนึ่ง เออยืนหนึ่งเรื่องความเก่งขยัน นะคะ แล้วเจ้านายไว้วางใจให้ตำแหน่ง มีการเพิ่มมีการอัปเกรดในเรื่องของตำแหน่งแน่นอน นะคะ หรือเป็นบุคคลโดดเด่นในแวดวงธุรกิจการทำงาน นะคะ ผู้ใหญ่เชื่อมือเชื่อใจหรือวนกลับมาเรียกใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ดีลธุรกิจอีกครั้งแบบนี้เลยนะ ดีมาก งานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์ การเรียนการสอนต่างๆดีค่ะ สมองดีคิดอะไรก็ออก งานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาล งานหมอดูก็ดีนะคะ ถือว่าดีมาก อีกใบหนึ่ง คือไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ไพ่ราชินีถือเหรียญเนาะ ซึ่งส้มมองว่าต้องบอกว่ามีความแบบ เอ่อ น่าเอ็นดูเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเรา มีดวงนารีอุปถัมภ์ นะคะ ในเรื่องของการงานได้รับตำแหน่งเพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ส้มมองว่าทั้งผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงเลยนะ มา support คุณ มอบตำแหน่งมอบโอกาส รู้สึกมั่นคงอะทางด้านจิตใจ มีดีลใหญ่แน่นอน นะคะ ดีลใหญ่ในเรื่องงาน นะคะ มีงานใหญ่เข้ามา เพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็ต้องก้อนใหญ่ด้วยไหม เออ นะคะ งานที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนอะไรแบบนี้นะคะ ส้มมองว่าคุณน่าจะได้มีการเพิ่มพูนความรู้ หรือประสบการณ์ในเรื่องของการเพิ่มเติมการเรียนหลักสูตรใหม่ๆ อ่า การเรียนที่เกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ๆนะ นะคะ เหมือนกับเพิ่มเติมประสบการณ์นะคะ ได้เรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอามาใช้กับในเรื่องของการทำงานนะ นะคะ น่าจะมีการได้เรียนรู้อบรมเพิ่มเติมหลักสูตรเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์แน่นอนนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีค่ะ ในช่วงปลายเดือนขึ้นไพ่เดทขึ้นมา ให้เรามาระวังเรื่องอาการป่วย หมายถึงว่าทำงานน่ะ อย่างที่บอก อย่าเร็วเกิน อย่าใจร้อนเกินไป มันป่วยได้ ขยันแต่ให้สม่ำเสมอ โดดเด่นมากๆค่ะในไพ่เดทนะคะ เรื่องดีๆก็มีโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือภาษาต่างประเทศหรือเป็นบริษัทร่วมหุ้นร่วมทุนกับชาวต่างชาติโดดเด่นมากๆ ใครที่รองานรอเรียนต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เลยค่ะ นะคะ ในช่วงปลายเดือนสิงหานะคะ และใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ สายมู สายมูเตลูทั้งหลายนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลนะคะ โดดเด่นมากนะคะ ปลายเดือนสุดๆขึ้นไพ่ The Empress หัวกลับนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์เราเนี่ยแหละ นะ อย่าใจร้อนเกินนะคะ พยายามใช้เหตุผลในการคิด กับตัวเอง คุยกับตัวเอง <laughs> บางทีคุยกับตัวเองเราใจร้อน เรารู้สึกอยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันมากกว่านี้เกิดขึ้นเร็วๆไวๆอีก คือเรื่องความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วใช่ปะ แต่เราอยากให้มันเกิดขึ้นไวๆอีกสเต็ปหนึ่งอะต้องใจเย็นนะคะ ให้คุณพอใจกับเรื่องราวดีๆที่คุณได้รับก่อน เสพ เสพความสุขบ้าง นะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะค่อยๆมาต่อเติมเพิ่มเติมเนาะนะคะ ใครที่มีเจ้านายที่เอ่อเป็นผู้หญิง นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับการกดดันนะในเรื่องของการทำงานเล็กน้อยนะ งานอาจจะค่อนข้างเยอะหรือว่าเขาเร่งงานเราอะช่วงประมาณปลายๆเดือนนะคะ ในส่วนของเงิน เงินของชาวธนูนะคะ มองว่าในช่วงกลางเดือนเนี่ย การเงินจะใช้กับการช้อปปิ้งออนไลน์และการเดินทางเยอะ แต่ มีเงินเก็บนะ มีเงินเก็บไว้มากกว่าหนึ่งที่ด้วย เพราะว่าขึ้นไพ่สองเหรียญ นะคะ มีเงินเก็บ คุณคาดการ คาดคะเนในเรื่องของการเก็บเงินได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องเงินเนี่ย อย่างที่บอกจะได้รับงานใหญ่และมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจริงๆ โดยเฉพาะ น่าจะเป็นในช่วงวันที่ ยี่สิบ กว่าๆเป็นต้นไปเลยเนาะ นะคะ ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย จะมี จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเข้ามานะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังคือช่วงปลายเดือนนะ พอมันมีเงินเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้เงิน นะคะ คือสุขภาพ สุขภาพเรา สุขภาพคนใกล้ชิด ที่จะต้องใช้ในเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่จะเตือนก็คือในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเกณฑ์อยากซื้อของแพงๆ ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้ชอบ หรือไม่ได้ใช้จริงๆ <laughs> อันนี้มันเสียเงินโดยใช่เหตุ เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณเนาะนะคะ เดี๋ยวมันจะติดขัด อ่า นะคะ ประมาณนี้ส้มมองว่าโดยในเรื่องของรายรับแล้วอะส้มมองว่าไม่ได้แย่เลยและดีมากๆด้วย เพราะฉะนั้นไปบริหารรายจ่ายให้ดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพของชาวธนูนะคะ ขึ้นไพ่ ห้าไม้เท้า ดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆเนาะ อาจจะมีเคล็ดมีอะไรบ้างประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะใช้กล้ามเนื้อในในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ The World นะคะ ก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ดูแลครรภ์ให้ดี แล้วก็ในเรื่องของอาการบ้านหมุน อ่า บ้านหมุนพักผ่อนไม่พอนะคะ King of Pentacles นะคะ ในเรื่องของไขมันน้ำหนักตัวมีเริ่มเพิ่มเพิ่มนะคะนะ ส่วนใหญ่โดยรวมนะคะ ถือว่า เอ่อ ในเรื่องสุขภาพเนี่ยก็อย่าทำงานหนักเยอะเกินกำลัง อ่า นะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจาก ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล สัตว์เลี้ยงของคุณ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลที่รักอิสระ นะคะ เนี่ยค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมที่ไม่ค่อยถูกกับคุณก็ได้นะ ดื้อๆหน่อยที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะ เลขนำโชคนะคะได้ เจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้ากันบ้างค่ะ แนะนำอะไรนะคะ เห็นอะไรที่เป็นพลังงานดีๆ ที่อยากจะบอก นะคะ กับชาวธนูหรือว่า มีอะไรที่ สิ่งที่จะเตือนนะคะ หรือให้กำลังใจ นะคะ จากไพ่ออราเคิลนางฟ้านะ Gratitude นะคะ ไพ่ใบนี้ คือความกตัญญู จริงๆแล้วส้มจะบอกแบบนี้ว่า เราก็ควรกตัญญูหรือรู้คุณกับคนที่เขาทำดีกับเราแหละเนอะ เออ นะคะ ใครทำดีกับเรามาเท่าไหร่ เราก็ให้คืน ง่ายๆเลย นะคะ เออ ก็แฟร์ๆกันไป นะคะ สำคัญก็คือส้มมองว่า ถ้ารู้สึกติดขัด แล้วคุณติดหนี้ใครก็ต้องเอาไปคืน จะเฉลี่ยคืน จะ ค่อยๆทยอยคืนยังไงก็แล้วแต่ เนาะ มันจะต้องมีการแสดงถึงความจริงใจในการที่จะ ตอบแทนน่ะ บางทีการตอบแทนไม่ต้องเยอะก็ได้ นะคะ แต่แสดงถึงความจริงใจในการรู้ถึงคุณคนนะคะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้นะคะ ใครที่มีบุญคุณกับเราก็หาทาง นะคะ ซาบซึ้งในบุญคุณหรือว่าตอบแทนนะ อืม นะคะ แล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา คือมันเป็นพลังงานดีๆที่หมุนวนนะคะ นะ มันคือพลังงานการขอบคุณ นะ Look up look forward นะคะ เดินหน้าเนาะ เข้าหาพลังงานดีๆ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดี toxic นะคะ ปล่อยเลย เพราะว่าพลังงานดีมันจะทำให้ความสำเร็จในเรื่องงานเนี่ย เข้ามาเร็วกว่าปกติ มันจะทำให้เราไม่ต้องไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ดี โฟกัสแต่สิ่งที่ดีแล้วจะดีมากนะคะ Self-fulfilling prophecy นะคะ ไพ่ใบนี้คือคุณเป็นคนที่กำหนด ชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ไพ่ใบนี้คือคุณเป็นหมอดูที่แม่นยำที่สุดในชีวิตคุณ นะ ดวงดาว ไพ่ นะคะ หมอดู เพียงแต่บอกแนวโน้ม แต่คุณเอาแนวโน้มนี้ไม่ชอบอันไหนไปปรับ คุณคือผู้กุมชะตาชีวิตของตัวคุณเอง อยากให้อนาคตในลูกแก้วเป็นแบบไหน มองภาพให้ชัด และดำเนินในวิถี นะคะ ที่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติอะ ถ้าเป้าชัดอะ มันจะเกิดวิถีของมันโดยอัตโนมัติ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญเลยก็คือการที่คุณอาจจะต้องมีวิถีการคิดที่เป็นพลังงานในเชิงบวก ศรัทธาในตัวเอง นะคะ คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความคิดระบบการคิดและการลงมือทำด้วยเนาะ นะคะ ถ้าทำครบความสำเร็จก็เกิดทุกอย่างอยู่ในมือคุณค่ะ นะ อยู่ในหนึ่งสมองสองมือของคุณนั่นแหละนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ